กระเพาะปลาแบบคล้ายๆกากหมูยังไงไม่รู้นะคะท่านประธาน
พวกเราคือครอบครัวเดียวกันนะครับ ถึงแม้นของรายการของเราที่ถ่ายทอดอยู่ในขณะนี้จะไม่ได้เป็นสภาจริง แต่เรามีความจริงใจมากกว่าสภาจริงๆนะครับ และเรานำเอาเรื่องจริงมาพูดอาจจะเป็นพูดเล่นกันบ้าง พูดจริงกันบ้าง แต่เรามีความจริงใจมากกว่านะครับ และเราไม่ได้กินงบประมาณแผ่นดิน เรากินข้าวหมูแดงที่ทางสตูเขานำมาเลี้ยงนะครับ ผมมากี่เดือนกี่เดือนก็หมูแดงไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลย
จริงไม่ไม่จริงค่ะท่านประธานดิฉันได้กินกระเพาะปลานะคะเมื่อกี้มันไม่ใช่ความจริงค่ะดูแลดีมากค่ะทางสตูดูแลดีมากค่ะได้กระเพาะปลามาค่ะท่านประธานแต่ว่า
ฮะ
แต่ว่ากระเพาะปลาแบบคล้ายๆกากหมูยังไงไม่รู้นะคะท่านประธานดิฉันรบกวนท่านประธานนิดนึงค่ะดิฉันเกรงว่ามันจะไม่ใช่กระเพาะปลาจริงค่ะ
ใช่กระเพาะปลาครับ
อ้าวเหรอคะ
เราใช้ปลาที่เป็นโรคกระเพาะตายมาทำครับผม
ใส่ไข่นกกระทาน้อยไปนิดนึงค่ะท่านประธานถ้าครั้งหน้าดิฉันมารบกวนขอสองใบนะครับเพราะดิฉันมีดิฉันเป็นคนยึดติดเรื่องไข่สองใบค่ะท่านประธานใบเดียวมันน้อยไปค่ะขอบคุณค่ะท่านประธาน
ครับอ่าใคร
ขอขอนิดเดียวครับท่านประธานครับ
ยัง
ผมได้กินข้าวผัดปูด้วยครับ
อ๋อ
รายการนี้เขาเลี้ยงดีจริงๆครับ
มีหลายอย่างใช่ไหม
เออมีหลายอย่างครับแล้วนี่เขากินไอ้นี่ด้วยครับ
ฮะ
สุกี้สุกี้สุกี้
อ๋อมีสุกี้แห้งด้วย
มีด้วยไอ้ไอ้ไอ้ชาเทียมนี่เขามีไอ้อะไรนะมาต้มมะระอีก
เฮ้ยทำไมทำไมเอาใจยังอ่ะพูดอย่างนี้ทำไมเอาใจยัง
อ๋อ
กลัวกลัวเขาไม่เรียกมาอีก
อ่ะตอนนี้แยกไม่ออกว่าอยากทำงานหรือเห็นแก่กินนะแยกยากเหลือเกิน